คอลลาเจนที่เขาซื้อมาคุณภาพต่ำไม่สามารถซึมเข้าสู่ผนังเส้นเลือดได้เลย อย่างเคสน้องน้ำฝนนะคะ เขาซื้อคอลลาเจนมากินเนี่ย2 ปีเต็มสิวหัวช้าง ก็ยังอยู่เต็มหน้าเขาไปหมดบอกให้เขาลอง Nutricc C ทำไมหลินถึงมั่นใจใน Nutricc C เพราะวินาทีที่เราเลือกสารสกัดนะคะเราเลือกที่ดีที่สุดระดับโลก เราเลือกได้ว่าเราจะสกิดใส่หรือเราจะใส่แบบ golden ratio เรานึกถึงว่าถ้าเรากินเอง เราก็อยากจะได้สิ่งที่ดีที่สุด เราจึงเลือก the best ที่สุดใส่ max ที่สุด ขอให้สิ่งที่สร้างขึ้นมาเนี่ยสามารถช่วยผู้คนได้จริง และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ เราช่วยคนที่ผิวโคม่าขั้นสุด ผิวแห้งติดกระดูกอายุ 72 ผิวฟูขึ้นมา ผิวขาดคอลลาเจนขั้นสุด รูขุมขนใหญ่มาก ผิวดำ ผิวมีกระ มีฝ้าหนามาก กินไป10กว่าวันผิวเด้งผิวเนียน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ปาฏิหาริย์แต่เป็นวิทยาศาสตร์ สารสกัดที่เราใส่ Resveratrol Cell Matrix นวัตกรรมโนเบล 2 ปี คอลลาเจนพรีเมียมเกรดที่สุดของญี่ปุ่นลงลึกถึงระดับสเต็มเซลล์ใหญ่แค่ 200 ดาตัน คอลลาเจนที่ดีที่สุดของเกาหลี Bioactive Collagen แม้ว่าร่างกายเราจะหยุดกินไปแล้ว แต่ร่างกายยังมีการสร้างคอลลาเจนต่อเนื่องไม่รู้จบ เราเลือกแอลกลูตามีนมาเพื่อผลิต growth hormone ฮอร์โมนแห่งความหนุ่มสาวให้เรา เราเลือกแอลกลูตาไทโอนที่เหนือกว่าความขาวที่กินกลูตาธรรมดา เราไม่ได้ใช้มาตรฐาน GMP ในการผลิต แต่เราใช้มาตรฐาน GHP เทียบเท่าโรงงานผลิตยา เราจะมีพรีเมียมคอลลาเจนที่ลงไปดูแลร่างกายเส้นเลือดสมองทั้งหมด ให้เรามีชีวิตที่เหลืออยู่ ไม่ต้องเจ็บป่วย ไม่ต้องนอนติดเตียงและหน้าตาผิวพรรณของเราอ่ะห่างไกลจากคนที่ไม่ได้บำรุงคอลลาเจนพรีเมียมมากกว่า 10-20 ปีแน่นอนค่ะ